สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโฟอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะโฟจะพาทุกคนนะคะไปตัดต่อคลิปด้วยแอป InShot นะคะ เราจะใช้โทรศัพท์ในการตัดต่อนั่นเองค่ะ แอปก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดที่วิดีโอ แล้วก็กดที่คำว่าใหม่ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราจะตัดต่อนะคะ
วันนี้นะคะโฟก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับน้ำพริก
จากที่โฟได้ลองฟังไปเมื่อกี้นะคะ โฟก็จะใส่ข้อความตรงนี้นะคะ แล้วก็จะกดที่ตัว T แล้วก็เพิ่มข้อความที่เราจะใส่ลงไปตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้โฟพูดคำว่าน้ำพริกหมูกระจกใช่ไหม โฟก็เลยจะพิมพ์คำว่าน้ำพริกหมูกระจกให้มันขึ้นมา แล้วก็จะให้มันแบบขยับเหมือนแบบหัวใจเต้นตึกตักตึกตักก็กดที่เอฟเฟกต์ได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ หลังจากที่พิมพ์ข้อความแล้วก็แต่งเอฟเฟกต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกต้องนั่นเองค่ะ เราอยากให้ข้อความของเราเนี่ยมันมีความยาวเท่าไหร่เราก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะโฟก็จะไปกดที่เครื่องหมาย เพลงค่ะ หลังจากที่เรากดเครื่องหมายเพลงใช่ไหม เราก็จะกดที่เครื่องหมายเทคนิคพิเศษค่ะ พอกดเทคนิคพิเศษนะคะ เราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ เราจะได้คลิปที่น่ารักมีเสียงเอฟเฟกต์เข้ามานะคะ มันจะทำให้คลิปของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราอยากใส่รูปภาพหรือว่าตัวการ์ตูนเราก็สามารถกดไปที่ปุ่มสติกเกอร์แล้วก็เลือกรูปภาพของเราได้เลยนะคะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ปุ่มบันทึก จากนั้นก็รอมันโหลดให้ครบ 100% นะคะ อย่าสลับไปใช้แอปอื่นนะคะ เพราะว่ามันจะให้เริ่มต้นดาวน์โหลดใหม่ทั้งหมดเลย สุดท้ายนี้นะคะโฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โฟก็มีคลิปที่โฟตัดไปเมื่อกี้นะคะ มาให้ทุกคนดูในฉบับเต็มด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะโฟก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับน้ำพริกหมูกระจกของเรานะคะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยเห็นโปรที่ว่า 10 ห่อ 290 บาทใช่ไหม หลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็คือโปรนั้นนะคะเป็นโปรที่เปิดตัวน้ำพริกหมูกระจกเท่านั้นนะคะ หลังจากนี้จะมีเฉพาะโปรสายตุนนะคะ 10 ห่อ 300 บาทสำหรับใครที่ต้องการจะมาเป็นตัวแทนนะคะของทีมโฟค่ะ คือก็สามารถมาเปิดบิลกับโฟได้นะคะ แต่เปิดบิลนะคะที่ 30 ห่อขึ้นไปนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคนที่จะมาเข้ากลุ่มโฟก็จะมีการ train แล้วก็มีลายน้ำมีทุกอย่าง support ตัวแทนทุกอย่างเลยค่ะ แม้กระทั่งสอนแต่งรูปสอนทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ